สวัสดีครับ วันนี้มาสอนลง mod เกม Elden Ring นะครับ นั่นก็คือ Genichiro Moveset นะครับ เป็น Moveset ที่อิงมาจาก Genichiro ใน Sekiro นะฮะ ตอนแรกเขา request อิชินมาแต่เจ้าของ mod มันลบ mod ไปแล้ว ไม่รู้ลบทำไม แม่อุตส่าห์สนใจอยู่เหมือนกัน Genichiro จริงๆก็เคยลงไปแล้วครับ ลงเล่นคนเดียว แต่ก็จะมาสอนโดดๆให้ตามคำขอนะครับไฟล์ที่จะลงนะครับ ผมลงเป็นไฟล์เวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ ใช้ควบคู่กับ Mod Engineer นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็อันนี้อันหนึ่งแถมครับ เป็น mod ชุดนะฮะเผื่อคุณผู้ชมอยากจะได้ชุดเกนจิโร่นะฮะที่มันเหมือนเลย จะได้เหมือนหยิบตัวร้ายฝั่งนี่มันโอกามิไม่ใช่เหรอวะมึงเอาหน้าโอกามิมาไม่ใช่เหรอเนี่ย เข้าสู่ช่วงขั้นตอนการลงนะครับสำหรับเกม Elden Ring นะครับ มันลงง่ายมาก ไม่จำเป็นต้องเปิดหาไฟล์ไปในเครื่องหรือใช้อะไรต่างๆนะ ใช้แค่ Mod Engineer อย่างเดียวเลยโดดๆคลิกเข้ามาครับแล้วลากลงหน้าตัวเกมได้เลย ไม่ใช่ทุยคลิกเข้ามาครับแล้วลากลงหน้าเดสก์ท็อปได้เลยนะฮะแบบนี้เลยง่ายปะล่ะ มันก็จะมีมาให้พร้อมนะครับ โอเคครับ คลิกเข้ามาที่ไฟล์ mod ต่อเลย แล้วก็อันนี้ก็เลย Moveset คลิกเข้ามาครับ คลุมทั้งหมดเลย ย้ำว่าทั้งหมดนะครับ ลากลงไปหน้าไฟล์ mod เลยครับ แบบนี้ เรียบร้อยครับ ต่อมาครับ คลิกเข้ามาที่ไฟล์ part ครับ ส่วนอันนี้ปิดไป ลบไปเลย อันนี้เราจะลง mod ชุดกันนะฮะ คลิกเข้ามา คลิกเข้ามา คลุมทั้งหมดครับ ลากลงไปเลย แบบนี้นะครับ ไม่ไวนะครับ ตามทันนะ ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นก็เข้าตัวเกมได้เลย เข้าตัวเกมต้องเข้าจากตรงนี้นะครับ อันนี้ License Mod Elden Ring นะครับ เข้าครั้งแรกก็กดคลิก แล้วก็ Run Admin นะฮะ หลังจากเข้าเกมมานะครับ ผมจะแนะนำชุดก่อนเป็นอย่างแรกเลยแล้วกัน อาวุธเดี๋ยวแนะนำอีกที ชุดเป็นอันนี้นะครับ หมวกคลุมเฉลิมฉลองเหรอ เนี่ย มันเป็นทรงผมนะครับ เราก็ต้องเล่นเป็นเพศชายด้วยนะ เพราะมันต้องถอดเสื้อ มันไม่มีเสื้อให้ใส่นะครับ ส่วนปลอกแขนเป็นผ้าพันแขนซัมเมอร์ นี่ อ่าฮะโคตรเท่ต่อมาก็เป็นผ้าพันขาซัมเมอร์เหมือนกันครับ เห็นไหมเนี่ยก็เท่ผ้าเตี่ยวด้วยเหรอ ไม่ใช่ ไม่เชือกโอเคตรงผมไม่เอาก็แล้วแต่นะฮะ จะใส่เป็นอะไรอย่างอื่นก็ได้นะ ส่วนตัวเสื้อไม่มีแต่ผมมองว่าเสื้อนี้ก็เท่ไม่หยอกนะ เนี่ย มันแลเข้ากับเซตยังไงก็ไม่รู้อ่ะดูดิ มันเข้าแปลกๆอ่ะเนาะแต่ช่างมันเถอะ ถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบแบบหน้าตาตัวเองที่ตัวเองสร้างก็ไปเอาไฟล์ที่2มาลงด้วยนะครับ คุณผู้ชมก็จะได้ชุดมาด้วยเอ้ยคุณผู้ชมก็จะได้หน้าตามาด้วยนะครับ มาต่อมาอาวุธนะครับอาวุธให้มาซื้อที่มนุษย์ป้าแฝดตรงนี้นะครับ มาครับ ไปที่กระดิ่งหมวดที่4นะครับแล้วก็กระดิ่งพ่อค้าผู้สันโดษ อันที่3นะครับอันนี้ไงล่ะ อ๋อคุณผู้ชมมันมีชุดให้พร้อมเลยนี่หว่าเนี่ยกดซื้อจากตรงนี้เอาเนี่ย3อันเนี้ยเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมซื้อไปได้เลยนะครับ วันนี้อะไรไว้ทำอะไรวะคบเพลิงเหรอซื้อไปไหนก็ได้ ไหนดูซิ มันจะอยู่ล่างๆเลยครับ นี่ไง อ๋อ โอ้ธนูเป็นธนูที่เราใช้ด้วย เราใส่ธนูเรืองแสงไว้อยู่เหรอเปลี่ยน มันเท่ๆหน่อยอะไรดีธนูลาดาหน่อยไม่ นี่แหละเท่ละ วันนี้ก็ไปใส่เป็นคบเพลิงสิเดี๋ยวดูซิเป็นไง ก็ไม่มีอะไรนะก็แค่คบเพลิงโง่ๆ เดี๋ยวเรา ลองไป ตีกับบอสหน่อยบอสมีบอสเหรอไม่มีฮะ เดี๋ยวลองแค่ท่าให้ดูแล้วกันง่ายๆนะครับไปตรงที่มันมุมโล่งๆแล้วกัน ดาบมันอยู่มุมขวางี้เหรอทำไมมันอยู่มุมขวาเงี้ย ปกติมัน อ๋อปกติท่ามันอยู่ท่านี้ครับนี่ถือดาบสองมือ เฮ้ยโคตรเท่อะ อันน่ะ เป็นไงล่ะท่าวิ่งกู ฟันฟันฟัน แล้วถ้าเกิดถือมือเดียวอ่ะ อ๋อมือเดียวก็ฟันปกติไม่ปกตินะมันโอ๊ะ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  โอ๊ยติดธาตุด้วย แต่ฟ้าสีแดง ก็ไม่ปกตินะคุณผู้ชม อันนี้ตรงตีปกตินะครับต่อไปก็โจมตีหนัก โอเคเป็นอย่างนี้นะ อ๋อ แล้วถ้าเวทอ่ะ เฮ้ย โอ้โคตรเท่ เฮ้ย เท่จัด แล้วถ้าเกิดถือสองมือ ว้าว โอ้มันยิงธนูเลยเหรอ โอ้ยแรง แรงเปล่าไม่รู้ แหมถ้ามัน warp ได้นี่จะเท่มากเลยนะ warp ไม่ได้อะกระโดดกลิ้งเหมือนเดิมเดี๋ยวลอง ธนูไปแตก แรงงไม่รู้ ไอ้เหี้ย เฮ้ยโหมันยิงรัวๆได้เลย อย่างเจ๋ง ถือสองดาบแล้วจะกันได้แบบเท่ๆนะครับ ปิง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  ปิง เปียวเปียวเปียว แรงอยู่นะทำเป็นเล่น เฮ้ยหนุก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 เดี๋ยวขอไป อาละวาดหน่อยสิ เฮ้ยเอาปะล่ะมึงอะ เฮ้ยนี่มันธนูแกลนแซกนี่หว่าดูดิ ปับปับปับ กดค้าง โหมันแรงนะเนี่ย เฮ้ยเขาบอกว่ามี parry ด้วยนะ ต้องกดให้พอดีเป๊ะๆ เฮ้ยมันก็เหมือน parry เหมือนกันนะเนี่ย เราไม่เห็นหลอดเลือดเราลืมเอาหลอดเลือดออกมา ลองกันดิ เฮ้ยมัน parry จริงด้วย เมื่อกี้เห็นป่ะ เอ้ย parry ว่ะเฮ้ยคุณผู้ชมมี parry ทำเป็นเล่น เอือ กูอะทำเป็นเล่นแม่ง สำหรับ mod Genichiro Moveset นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับพอหอมปากหอมคอสนุกมากๆนะครับอย่างที่บอกไปลงง่ายใช้ง่ายเล่นง่ายด้วยครับถ้าก็มี damage ที่ใช้ได้นะฮะ Moveset ก็สวยงามลองโหลดลองเล่นกันดูนะครับสำหรับนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และกด subscribe อีกเช่นเคยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปต่อไปคิดว่าน่าจะเป็นสำหรับไอ้ mod นาวีนะตอนแรกว่าจะไป mod เสื้ออะไร mod รอยสักเลย แต่ไอ้นาวีอ่ะที่ผมสอนไปอ่ะมันลงยากมันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นด้วย ผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปบอกในคลิปนั้นแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ อยากให้ทำอะไรก็ขอเข้ามานะครับใน Discord ขอมาได้เลยนะครับ โอเค บ๊ายบาย